สบายเนาะเจ้าของเนาะสบายเนาะ
ไม่ได้กักขังแบบ เหตุการณ์เหตุงานเลยเนาะ
ดูไก่ที่เฮ็ด
เสือโคร่ง
เขาแล้วเขาบอกเอาไปแสดงดอก
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปสวนสัตว์
ไปสวนสัตว์ สวนสัตว์ชื่อว่าอะไรนะ หัวหินซาฟารีค่ะ นี่จะไปดูอะไรคะ
ไปดูเสือไปดูเสือดาวอู้สวย
อะไรสวย
เริ่มมาใกล้แล้วอ่ะ เฮ้ย ออกคือ
เขาควง ยินดีต้อนรับ วันนี้เราจะมาที่
อะไรเนี่ยทำไมมันเด้งดึงจังเลยว้ายทำไมมันเด้งดึงจังเลยเนี่ย
หัวหิน ซาฟารี กับเราช่องโกวิทชาแนล ไปชมกันเลย
Let's go
Let's go. สวัสดีครับคลิปนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ หัวหินซาฟารีนะครับ
ทางนี้
กับเราช่องโกวิทชาแนล ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ชมคลิปด้วยนะครับ นี่เป็นราคาบัตรครับ ราคาบัตร บัตรเข้าครับผมจะมีราคา เดี๋ยวเราซื้อ บัตรก่อนนะครับ จุดซื้อบัตรครับ ว่าน้องเชอมาเหมือนเดิม เธอ กล้องหน่อย สู้ไหมวันนี้ สู้ไหม อันดับแรกเราซื้อ บัตรเข้าชมแล้วนะครับ มันจะเป็นการ
มาไม่เกะให้ยาย
ให้ติดสติกเกอร์ก่อนแต่โชว์หน่อย
ได้แล้ว
ติดสติกเกอร์
ระวังขา
ถ้าผู้ชมอายุ60เข้าฟรีนะครับ
เอาให้ถูกสิ
นี่ครับอันนี้เป็นบัตรเวลาครับผม
แม่ล่ะ
นี่โชว์หน่อย เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม เดินชมไปเรื่อยๆครับ นี่จะมีป้ายบอก ว่าไปฝั่งไหนครับ ตอนนี้เราเดินมาถึง ทางเข้าแสดงเสือแล้วนะครับ
เดินตรงเข้าข้างในได้เลยนะคะ
เสือโคร่งขาวครับผม เดินเข้ามาอยู่ขวามือแรกเลย
เดี๋ยวมีน้องเสือชีต้าถ่ายรูปได้นะครับถ่ายรูปฟรีครับเดินตรงไปอยู่ซ้าย
ขอบคุณค่ะ ฮัลโหล นอนอยู่
เย็นสบาย ฝั่งไหนครับพี่
ทางนี้เลยครับน้องเสือชีต้าทางนี้เลยครับ
ฝั่งซ้าย
คุณสวยจ้าทางนี้เลย
เดี๋ยวเราไปถ่าย กับเสือ ชีต้าครับผม
โอเคตอนนี้ปิดประตูนะครับ มีกล้องโทรศัพท์ให้ผมช่วยถ่ายรูปได้นะครับ กล้องโทรศัพท์ให้หนึ่งเครื่องให้เจ้าหน้าที่เราช่วยถ่ายได้นะครับด้วยผมช่วยถ่ายได้นะครับ
ชื่ออะไรอ่ะพี่
ชื่อเสือหรือว่าชื่อพี่เลมฮะ
ชื่อเสือ
ชื่อเสือน้องโคดี้ครับ
น้องโฟดี้
ใช่ครับเอาคนสวยเอาหมวกขึ้นนิดนึงไหมครับหมวกขึ้นนิดนึง เอามากล้องพี่นะคะมองตรงนี้ข้างอีกข้างว่างชูสองนิ้วค่ะ
ชูสองนิ้วให้หน่อย ยิ้มด้วยลูก
ของกล้องพี่ด้วยนะคะ ให้ผมช่วยถ่ายไหมครับ นะครับ
ยิ้มหน่อย
คนสวยมองกล้องคุณแม่นะคะหนึ่งสองยิ้มหวานค่ะยิ้มหวาน รูปแนวตั้งนะครับ โอเคครับผมไปถ่าย
กับเสือชีต้าเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเสือ
5 ไม้100 บาทเลย
ตัวต่อไปครับผม
ค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งให้น้องเสือนะคะ เรายื่นไม้เข้าไปเดี๋ยวน้องมารับอาหารนะคะ ค่ะนี่ป้อนตรงนี้เลยร่มเย็นๆ
นี่เป็น เสือโคร่ง เสือโคร่ง
ให้ได้ค่ะ
เบงกอลครับ
ให้อาหารไหมคะ กับพี่โมฮันเราเลย
พี่โมฮันแต่
จ้ะมานี่ฝั่งนี้มาร่มเย็นๆตรงนี้อ่ะ คือโครงไก่น้องโมฮันอายุ4 ขวบนะคะ ยื่นเข้าไปเลยค่ะคุณหนู ยื่นไปเลยถ่ายรูปน้องได้นะคะ เข้าไปอีกค่ะอ้าม
น้องเชอให้อาหารเสือ
ค่ะกิจกรรมจ้านี่5 ไม้นี่ให้หนูหมดเลยค่ะ กิจกรรมป้อนอาหารเสือที่นี่เรานะคะ
นี่ครับ
ระวังค่ะระวังนะคะ ไม้ยาวอยู่ปล่อยไม้ไปเลยค่ะ คุณหนูไม่ต้องเข้าใกล้ก็ได้ ไม้ยาวอยู่ปล่อยไม้ไปเลย เราแค่ปล่อยไม้ยาวเข้าไปได้ค่ะเราอยู่ในร่มได้ปล่อยไม้เข้าออกไปเลยจ้ะ พี่โมฮันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องเอ่ย
คนนี้เป็นพี่ค่ะ
โอเคอันนี้น้องโมฮัน
น้องฮานน้อง
4 ขวบนะคะ
เป็นพี่5 ขวบ
โอ้ อีกไม้หนึ่งค่ะสาวน้อย เก่งมากๆ
เดี๋ยวเราจะเข้า ถ้ำ ไปดูการแสดงเสือครับผม นี่ครับ ถ้ำ แสดง 12 เที่ยง 20 นาทีครับ นี่ครับ เป็นพื้นที่เวทีการแสดงครับผม นี่เป็นเวทีแสดงเสือครับ นี่เป็นทางเข้าที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้ครับผม เดี๋ยวไปชมการแสดงเสือไปเลยครับผม
พบกับน้องเสือกันได้เลยครับไทเกอร์กา มาเลยครับเสือโคร่งเสือขาว Baby Tiger เสือน้อยอนุบาลครับ เอาละครับเรามาเป็นตัวแทนไทเกอร์โชว์เพื่อกล่าวคำสวัสดีกันซะก่อนครับ ท่านครับ เอาละครับฉากแรกกับแรกกับน้องเสือของเราครับแอนดี้วันเลดี้ครับ เอาละครับเสือเข้าประจำที่แล้วมารยาทที่ดีกล่าวคำสวัสดีกันก่อนเร็ว
เอ้ยน่ารักจังเลย
สวัสดีจ้า ว้าวโอเคครับขอเสียงปรบมือ
หาเต้นรำกันมาเต้นรำ
แล้วมาดู
กดติดตามการแสดงเสือ ฉบับเต็ม ในตอนต่อไปไว้ด้วยนะครับ รับรองความสนุก มันแน่นอนกับน้องเสือ
โอ้โหครับสุดยอดครับทะลุไปพอดี
ชมการแสดงเสือเสร็จแล้วก็เดินออกมาครับ เสือตัวนี้ก็ให้อาหารไปแล้วก่อนเข้า
เต็มเลย
เสือโกลเด้นหรือเสือทองคำ นี่ครับ กรงนี้นะครับที่เดินมาเมื่อกี้ นี่ก็เป็นลูกเสือ เขาอันนี้ไว้อยู่เขาผูกไว้อยู่ นี่ครับลูกเสือสองตัว นู่นในเสือนอนอยู่นู่นเต็มเลยลูกนี่ เสือโคร่ง
ไปดูอะไรก่อนนะ
นี่
พ่อไปดู
นู่นเสือโคร่งนู่น
พ่อไปดูอะไรก่อนไหม
ก็นี่ไงเดี๋ยวเดินวนมานี่ลูกชมเสือก่อน
ไปดูอะไร
นี่เสืออะไรอันนี้เสืออะไรเสือโคร่ง
อันนี้เสืออะไรเสือโคร่ง
โอ้ยนอนเล่นมวนเนาะ
อ๋อ
พี่เสือพี่เสือ พี่เสือไม่ได้มาเลยอย่าไปจับลูกสกปรก มีแต่ฝุ่น
นี่ก็เป็นเสือกรงเสือทั้งนั้นเลยครับ
เพราะเจ้าหน้าที่ นี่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 ทั้งนี้ก็มี
ก็เดี๋ยวก็ตีเอา
เสือโคร่ง
หนูอยากดูที่
เบงกอล เสือโคร่งเบงกอล
เบงกอเบงกอ
เบงกอ นี่ครับ
อันนี้ท่อระบาย
นี่ครับตรงนี้
เสือมันออก
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่กำลังสร้างใหม่ โอ้สวนสวยเลย
ทางให้คนดู
โอ้หนูนุกก็นอนอยู่เต็มไปหมดเลย
เสือโคร่ง ครับนอน
นอนซะ
นอนแป๊บไปเดี๋ยวข่อยอีก มานอนเด่น
มาเดินมาเรื่อยๆ
โอ้ยนอนกลางวันกลับสบายเลยเนาะเย็นสบายเลย
นี่เป็นเสือโคร่งไซบีเรีย นี่ครับ เสือโคร่ง ไซบีเรีย นี่ ตัวใหญ่
สบายเนาะเจ้าของเนาะสบายเนาะ
ว่าได้กักขังแบบ เหตุการณ์เหตุงานเลยเนาะ
ดูไก่ที่เฮ็ด
เสือโคร่ง
เขาแล้วเขาบอกเอาไปแสดงดอก
ใหญ่มากเลยครับ ขนาดความยาวไม่ต่ำกว่า150 เซนติเมตรความยาว กะโหลกศีรษะ ใส่หมวกด้วยลูก เจอ
นี่นะไม่ใส่หมวก
ตอนนี้เราอยู่ในดงเสือนะครับ อันนี้ก็เป็นที่น้องเชอถ่ายรูป เสือชีต้า
แล้วก็ทางเดินเนาะเขาก็ทำให้เป็นทะลุออก
นี่เชอดูนกนี่นกอะไรเนี่ย เจ้านกน้อย
เธอไม่ยังไม่ได้ถ่าย ถ่ายมาถ่ายอ่ะ มันถ่ายแล้วเหรอ
ตอนนี้เราได้ เดินชมเสือเสร็จแล้วนะครับ คลิปต่อไป เดี๋ยวน้องเชอจะพาไปชมการแสดงเสือแบบเต็มฉบับครับผม ไปกันครับ
หาเต้นรำกันแบบเต้นรำ
<laughs>